กราบสวัสดีพี่ๆน้องชาว FC Mobile นะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแจกเทคนิคโหมดผู้จัดการทีมนะครับในแผน 433 Attack นะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับคือมันไม่มีเทคนิคไหนที่จะได้ผลและดี 100% นะครับพี่ๆน้องๆนะครับต้องเอาไปปรับใช้กับทีมของพี่ๆน้องกันเองนะครับผมนะผมมีหน้าที่แนะนำนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเนื้อหาใน EP นี้นะครับอาจจะมีการวิเคราะห์หรือการคาดการณ์ในบางส่วน อาจมีทั้งจริงและไม่จริงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับสายนักลงทุนนะครับโปรดลงทุนด้วยความเสี่ยงของตัวคุณเองนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน 100% ครับ
ครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติมพาร์ทเติม FC Point หรือจะเป็นเพิ่มแรงมาสเคหรือจะเป็นแพ็คต่างๆนะครับร้าน Cookie Land Shop ยินดีให้บริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิปหรือจะแอด ID Line ก็ได้เช่นกันนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้ก็จะมีอัปเดตนะครับในส่วนของหน้าแลกเปลี่ยนเลยนะครับผมหน้าแลกเปลี่ยนก็เป็นในหน้าฮีโร่นะครับก็เป็นหน้าแลกเปลี่ยน OR 93 94 นะครับ มีพี่ๆน้องๆนะครับคอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์คลิปล่าสุดนะครับว่าไอ้หน้าแลกเปลี่ยน OR 96 97 นะครับตัวอะไรจะเป็นตัวไหนนะอันนี้ผม พูดเลยนะครับคือเดาทางยากมากๆนะครับนะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่า EA นะครับอาจจะใช้ นักเตะฮีโร่กับ นักเตะ TOTY OVR 95 นะครับอาจจะใช้แค่1ตัวหรือ2ตัวนะครับที่เหลืออาจจะใช้พวกนักเตะที่แบบว่าล้นตลาดนะครับก็ต้องไป ดูแล้วก็ไปวัดดวงกันอีกทีนึงครับว่าจะใช่หรือไม่ใช่นะครับนะก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ OVR 91 ตอนนี้ล้นตลาดแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ OVR 93 นะครับบางตัวก็ล้นตลาดนะสำหรับบางคนที่เก็บก็เอาเป็นว่านะครับเก็บไว้รอในส่วนของหน้าแลกเปลี่ยน OVR 95 นะครับมันยังไงมันต้องวนกลับมาอยู่แล้วนะครับพวกนี้นะเพราะว่า EA ต้องการที่จะเคลียร์การ์ดนักเตะทิ้งไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวที่ OVR ที่แบบล้นตลาดนะครับผมนะก็ในส่วนของหน้าแลกเปลี่ยน OVR 93 94 นะผมได้แลกไป 1 ครั้งนะครับก็ได้เป็น OVR 94 มานะครับผม ก็ ขายได้ประมาณสัก 20M นะครับนะแต่ก็ขายออกนะครับก็ถือว่าเป็นกำไรนะเพราะว่าอย่างหนึ่งเลย OVR 89 ผมมีอยู่ในทีมอยู่แล้วนะครับแล้วก็OVR 83ถึง85 อันนี้ผมก็มีอยู่ในทีมนะผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับนะก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับแล้วก็ OVR 89 ในตลาดตอนนี้ก็หลายตัวนะครับตลาดแดงสำหรับคนที่เก็บไว้นะครับนะก็น่าจะขายออกนะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งเลย OVR 89 นะครับผมเก็บไว้ตั้งแต่ มีหน้าได้เปลี่ยนรุดกุลิตนะครับตอนแรกเราก็คาดการณ์ว่ามันจะใช้นักเตะ ทีมชาติไม่ใช่ทีมชาตินะครับนะคือเป็นทีมอ่ะเป็น ของเนเธอร์แลนด์นะครับนะแต่สรุปแล้วมันก็ไม่ได้ใช้นะครับมันก็เลยทำให้แบบว่ามันก็ต้องดองอยู่ในทีมนะครับสุดท้ายผมก็ได้ใช้แล้วก็แลกเปลี่ยนไปครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ขายตัวไหลทิ้งไปนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับในส่วนของ วันล่าไข่นะครับนะหรืออีเตอร์นะครับผมนะไข่ใบที่2นะครับจะอยู่ในหน้าการเซ็นสัญญาปริศนานะครับผม นี่เลยนะครับเลื่อนมาทางขวามือนะครับจะอยู่ตรงนี้เลยนะสำหรับพี่น้องท่านใดที่หาไข่ใบที่2ไม่เจอนะเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยนะครับในหน้านี้นะทุกคนอาจจะเปิดเข้ามาดูแล้วว่ามันไม่ได้มีอัปเดตในส่วนของของรางวัลตรงนี้นะครับนะทุกคนก็อาจจะไม่ได้ดูรายละเอียดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่เลื่อนมาดูแล้วนะครับไข่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับไข่ใบที่2ครับผมเราก็กดรับไปเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับเราก็ต้องไปหากันอีก1ใบนะครับนะหากันอีก1ใบเราไม่รู้ว่าจะอยู่หน้าไหนนะก็แนะนำว่าให้พี่น้องนะครับหาให้ดูในทุกๆหน้าในส่วนของกิจกรรมนะครับผมแนะนำได้ประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าวันพรุ่งนี้ ผมเจอนะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์หน้าช่องให้กับพี่ๆน้องได้ดูนะครับว่าไข่ใบที่3อยู่ตรงนี้นะครับนะ สำหรับถ้าเกิดว่าใครครบแล้วนะครับวันพรุ่งนี้นะครับนะ ไปที่ร้านค้านะครับขออภัยนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครที่ครบแล้วนะครับวันพรุ่งนี้นะครับเราจะได้มัสเคโลโน2ตัวแล้วก็เป็นโลโก้แล้วก็เป็นชุดนะครับผมนะ ก็ได้กันแบบฟรีๆง่ายๆกันเลยนะครับผมโอเคนะครับนะก็ จบๆไปนะครับนะตรงนี้เดี๋ยวเรามาเจาะจงในส่วนของ เทคนิค โหมดผู้จัดการทีมนะครับ แผนที่ผมใช้นะครับจะเป็น 433 Attack นะครับก็นักเตะที่ใช้ประมาณนี้เลยนะครับผมมีทั้งตัวจริงตัวสำรองนะครับพร้อมเพรียงเลยนะครับผมนะพร้อมเพรียงเลยนะครับผมOVR ก็อยู่ที่ 98 นะครับผม OVR อยู่ที่ 98 นะครับ แต่ว่า OVR ทีมสูงสุดนะครับอยู่ที่ 100 นะครับ100 นะ 100 เลยนะครับก็ประมาณนี้นะยังไม่ได้ตีบวกเลยนะครับก็มีพี่ๆน้องนะครับคอมเมนต์มานะครับอยากให้ตีบวกเป็นคาร์ลอสอัลเบโตนะครับแล้วก็ยูเซบ้างนะครับนะ แต่ก็เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราทำกิจกรรมอะไรเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราค่อยไปตีบวกกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับผมนะ แผนที่ผมใช้ก็เป็น 433 Attack นะครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับผมในส่วนของโหมดผู้จัดการทีมนะครับ ก็เข้ามาที่โหมดผู้จัดการทีมแล้วนะครับก็เกมล่าสุดนะครับที่ผมได้ทำคลิปไว้นะครับก็คือ ที่เล่นนะครับเล่นกับ OVR 99 นะครับนะที่ผมอัดคลิปไว้นะแต่ว่าตอนที่ผมเล่นกับ OVR 101 นะครับแพ้ไป 2-1 นะครับนะแล้วก็มาเจอ OVR 101 นะครับเสมอกัน 3-3 นะครับเสมอกัน 3-3 นะก็ ผมได้อัดคลิปไว้นะครับเพียงแค่คลิปเดียวเท่านั้นนะครับก็คือตอนที่เจอ OVR 99 นะเดี๋ยวเราจะพาไปดู คลิปวิดีโอนะครับที่ผมอัดไว้นะว่า รูปแบบการเล่นนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับในส่วนของเทคนิคเดี๋ยวเราจะมาพูดช่วงท้ายคลิปกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบการเล่นเลยนะครับว่าเทคนิคนี้นะครับจะเล่นแบบไหนนะครับนะ ก็ เจอกับ OVR ที่ค่อนข้างที่จะสูสีเลยนะครับนะค่อนข้างที่จะสูสีนะครับผม แรงเขาเยอะกว่าเรานะครับนะเรตติ้งเขาเยอะกว่าเรานะครับ
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
ก็มาดูว่าคู่ต่อสู้จะ ใช้แผนไหนนะครับแผนของ เราก็เป็น 433 Attack นะครับผม
I'm Derek Ray at the microphone, and joining me for match commentary is Stuart Robson.
มาดูของคู่ต่อสู้นะครับ 4-1-2-1-2 นะ
And with kickoff just moments away, we really should be in for a magnificent occasion.
ครับผมนะ โอ้เขาเอาแจซินโยมายืน เป็น CDM นะครับอัน
It's Bayer Leverkusen, and they face Al Nassr.
นี้ไม่สมควร ครับไม่สมควรเป็น อย่างยิ่งเลยนะครับผมนะ
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas.
เราเป็นฝ่ายเคลียร์บอลนะ ครับนะ ดูการต่อบอลนะครับการต่อ บอล อันนี้ผมใช้เป็น
Whichever team wins more of those battles will win the game.
สมดุลนะครับคือค่อนข้างที่จะต่อบอลแบบว่า ดีนะครับนะ เอา
Goodness gracious me!
ลูกแรกครับผม เรียบร้อยเลยนะครับยูเซบิโอนะครับผมนะ
How You can't
ต่อบอลกันอยู่ดีๆนะครับนะดูจังหวะของคู่ต่อสู้นะครับว่าเขาไม่เข้าบอลนะครับนะ
Just look at this strike again.
เนี่ย
He hits it so well.
ปล่อยให้ แบบว่ามีช่องว่างนะครับนะก็เลย
That's incredible skill. No wonder he's pleased with himself.
ทำให้มีจังหวะยิงไกลนะครับนะก็ลูกแรกเป็นของเราแล้วนะครับนะ1-0นะครับผมนะ เป็นจังหวะยิงไกลของยูเซบิโอนะครับ
1-0 the score.
มาดูของคู่ต่อสู้กันบ้างนะครับนะว่าจะเล่นแบบไหนนะครับ ก็ ดูแบบโดยรวมแล้วนะครับคือเล่นแบบขึ้นเกมช้านะครับแล้วก็จ่ายบอลแบบช้าด้วยนะครับนะ
Vincent Kompany.
ก็คือน่าจะเป็นแบบว่าปรับแบบ 1-1 นะครับนะคือขึ้นเกมช้าแล้วก็จ่ายบอลช้านะครับนะ เนี่ยเพราะว่าเลี้ยงอย่างเดียวเลยนะครับไม่จ่ายนะครับจะชอบเลี้ยงวนนะครับผม เนี่ยมาแล้วครับลูกนี้เอายังไงครับคืนออกข้างมานะครับแล้วก็เปิดมาลูกนี้โอเคครับเอา เคลียร์ไม่ผ่านนะครับเจอซีดานนะครับยิงเข้าไปครับผม ไปโดนจังหวะ2นะครับเนี่ย
Well, here you can see it again.
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า
Great strength and a composed finish under pressure.
ใครเคลียร์ บอลครับผม ยูเซเหรอ
Top class goal.
โอ้โหยูเซนะครับ อ่ะเสมอ 1-1 แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ก็ ผมจะพยายามจะไม่ปรับเทคนิคนะครับนะส่วนเทคนิคเดี๋ยวเราไปดูช่วงท้ายคลิปนะเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับผมนะสำหรับคนที่ใช้แผน 433 Attack นะครับ
With his pass, and it'll be a throw-in.
ก็บอลออกข้างไปแล้วนะครับตอนนี้
Saeed Al-Owairan.
บอลอยู่ที่โอเวรันนะครับผม
Superb effort to keep it in.
แล้วก็
Well, keeping it on the ground, slightly off target, however.
คืนไม่ดีนะ ครับลูกนี้ ก็ดูจากสถานการณ์แล้วนะครับ คือ
Zinedine Zidane.
ทีมเราเหนือกว่านะครับดูจากเทคนิคแล้วก็รูปแบบ การเล่นนะครับของ
The pass was just a little bit off.
เราดีกว่านะครับนะ เนี่ย
Nearly found its target. Al-Owairan. De Bruyne.
ก็ดูกันต่อไปเรื่อยๆนะครับนะ ไปที่เควินเดอะบอยนะครับคืนไปเอาลูกนี้ก็
De Bruyne. And the pass not quite accurate enough.
เนี่ย AI มันชอบเป็นแบบนี้นะครับแค่คืนบอลเฉยๆนะครับบอลก็ออกข้างแล้วนะครับ
And the throw in then. Tremendous intuition to win it back.
ทุ่มมาลูกนี้ ยังไงครับผมโอเวรันคืนไปให้เดอะบอยแล้วก็เป็นใครครับผมโอ้โหจูดเบลลิงแฮม
It didn't appear to be the high percentage option.
จริงๆมันน่าจะเข้านะครับจูดเบลลิงแฮมเพราะว่าจูดเบลลิงแฮมนี่
Close though, Stuart.
ยิงลูกไกล
Well, he did have options, but that was a good effort in the end.
นี่แบบคมมากนะ ครับ
He wasn't too far away, was he?
ตอนนี้ก็ใกล้จะจบครึ่งแรกแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะปรับเป็นการบุกนะครับตอนนี้ผมปรับเป็นสมดุลอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะปรับเป็นการบุกนะครับ
Jude Bellingham.
ก็คือรูปแบบเกมนะครับมันดูแล้วมันน่าจะเสมอมากกว่านะครับก็คือเราถ้าเกิดว่าเราอยากจะชนะนะครับเราต้องปรับด้วยนะครับนะสำหรับเทคนิคนะครับผม
And so the second half gets underway.
ก็ครึ่งที่2 แล้วนะครับ
Almost a case of the two teams saying to each other,
ก็ เดี๋ยวเรา ดูก่อนนะครับ ว่าเราจะปรับหรือไม่ปรับนะ
whatever you can do, I can do just as well.
โอเค
And that's great work to make sure it didn't go over the line.
เดี๋ยวเราจะปรับเป็น บุกเลยนะครับนะ ก็ปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า
Buying that final pass, you just feel.
รูปแบบการ เล่นจะมีการเปลี่ยนแปลง ไหม
But it was a good-looking sequence, but it comes to an end.
เปลี่ยนแปลงมานิดนึงนะครับ คือเควินเดอะบอยนะครับเข้าบอลนะครับเข้าบอลสกัดบอลมาได้นะครับผมนะตอนนี้บอลอยู่ที่เดอะบอยนะ ครับผมแล้วก็เป็นจูดเบลลิงแฮมนะครับจูดเบลลิงแฮมเลี้ยงมาครับ
Jude Bellingham.
ผมแล้วก็เป็นซอน
And they look as though they want to make this one count.
เฮืองมินครับคืนไปโอ้
A fine reading of the situation.
ไปชนเท้าของซีดานนะครับผมนะ โอ้โห
30 minutes to go then.
จังหวะเมื่อกี้น่าจะทำประตูได้นะครับแต่ว่ามันเป็นบอลแบบ บอลตามหลังนะครับนะมันก็เลยแบบว่าไม่ได้นะครับผม
Jude Bellingham. Zinedine Zidane.
ถือว่าหาช่องได้ดีนะครับนะเมื่อ กี้ นะครับผม
Well, a really good run.
เต โอนะครับไปแย่งบอลมาได้ครับผมตอนนี้เป็นจูดเบลลิงแฮมครับผมไปที่ยูเซบิโอนะครับผมไปที่ซีดานนะครับซีนาดินซีดานนะครับผมคืนกลับ
They took care of the situation defensively.
หลังไปครับแล้วก็บอลกลับมาที่ซีดานเหมือนเดิมนะครับผม
Virgil van Dijk.
บอลตอนนี้ไปที่โอเวรันนะครับโอเวรันจะคอสไหมครับลูกนี้ยังไงครับเลี้ยงวนมาแล้วก็เปิดมาลูกนี้อุ้ยยังไงโอ้โหไม่ได้ครับผม
Alphonso Davies.
ก็ AI มีจังหวะเออให้ ดูเหมือนกันนะครับนะก็ดูรู้สึกแล้วว่ามันจะดูแบบเหมือนกันนะครับ
And that is going to be a free kick.
เป็นจังหวะฟาวนะครับเราก็ลูกนี้ไม่ต้องคาดหวังนะครับลูกแบบนี้นะครับไม่มีทางนะครับที่ว่าจะเข้านะครับส่วนใหญ่ยิงแล้วเข้าหาผู้รักษาประตูตลอดนะครับผม
Mbappe. Well, nicely cut out.
จังหวะเราเก็บบอลได้นะครับจูดเบลลิงแฮมครับผม คืนไปให้โอเวรันนะครับแล้วก็ลูกนี้เรียบร้อยครับผมซีเนดินซีดานนะครับผมโอ้โห
And Bayer Leverkusen take the lead here.
เนี่ยพอเราปรับมาเป็นเกมบุกนะครับรูปแบบเกมของเรานะครับจะดูแบบว่าลื่นขึ้นนะครับแต่ว่าเราต้องดูหน้าเกมของเราด้วยนะครับนะว่าคู่ต่อสู้นะครับขึ้นบอลเร็วหรือขึ้นบอลช้านะครับถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้ขึ้นบอลเร็วนะครับก็ให้เราปรับเป็นสมดุลก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราตามหลังนะครับเราจะปรับไปเป็นเกมบุกก็ได้นะครับนะก็น่าจะดีนะครับนะ
Might well be the decider.
เพราะว่าผมดูจากรูปแบบเกมแล้วนะครับคือมันน่าจะเสมอมากกว่านะถ้าเกิดว่าเราไม่ปรับบุกนะครับผม
Giving it their all in search of an equaliser.
ก็นาทีที่ 89 แล้วนะครับยังไงครับจะตีเสมอหรือเปล่านะครับคอร์สมาลูกนี้เอ้ายังไงครับผมเอ้ย ยังไง
But the chance is still on.
เฮ้ย เอ้าโอ้โห
Element of risk there, but he's won the ball.
ถ้าจะยิงมันก็ยิงได้นะครับนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหอ่ะจบเกมนะครับก็เราเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ2-1นะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปดูว่า เปอร์เซ็นต์การครองบอลของเรานะครับอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับนะส่วนเทคนิคนะเดี๋ยวเราจะไปพูดช่วงท้ายคลิปนะครับผม การครองบอลของเราอยู่ที่ 40% นะครับก็คือของเราคือจ่ายบอลกว่ามากกว่านะครับแล้วก็การส่งบอลแม่นยำนะครับอยู่ที่ 75% นะครับของคู่ต่อสู้นะครับดีกว่านะครับดีกว่า อ่ะก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของช่วงเทคนิคกันแล้วกันนะครับนะสำหรับใครที่กำลังรออยู่นะครับผม โอเคนะครับก็สำหรับเรื่องเทคนิคนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับผมความเร็วนะครับอยู่ให้อยู่ที่ระดับ2นะครับระดับ2นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราโดนนำนะครับจะปรับไประดับ3ก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับทีมของพี่ๆน้องกันเองอันนี้ต้องไปดูด้วยนะครับว่ารูปแบบการเล่นจะเป็นแบบไหนนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าเริ่มเกมนะครับผมแนะนำว่าให้อยู่ระดับ2นะครับ ระยะทางการส่งบอลนะครับอันนี้1นะครับผมแนวคิดการเล่นนะครับผมเมื่อกี้ผมปรับเป็นที่สมดุลนะครับแล้วก็ช่วงเกมหลังนะครับผมมาปรับเป็นการบุกนะครับซึ่งรูปแบบเกมมันก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าคู่ต่อสู้ขึ้นเกมช้านะครับเราก็เลยปรับเป็นบุกแทนนะครับนะก็สำหรับ พี่ๆน้องๆนะครับถ้าจะใช้เทคนิคนี้นะครับผมแนะนำว่าเป็นสมดุลหรือการบุกก็ได้นะครับอันนี้ต้องไปปรับใช้กันเอาเองนะครับนะการคุมตำแหน่งนะครับผมใช้เป็นระบบนะครับเป็นระบบนะแต่ถ้าเกิดว่า เราเอาเทคนิคนี้ไปเล่นแล้วนะครับมันไม่เข้ากับทีมนะครับลองปรับเป็นอิสระดูนะครับลองปรับดูนะครับนะเพราะว่ารูปแบบการเล่นนะครับนะมันจะเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่า ผมตั้งเป็นระบบอยู่นะครับผมนะ ต่อไปนะครับเป็นที่การบุกนะครับการบุกแนวโน้มการส่งบอลนะครับผมตั้งไว้ที่2นะครับตั้งไว้ที่2นะครับ แนวโน้มการเปิดบอลนะครับนะแนวโน้มการเปิดบอลอยู่ที่ระดับ1นะครับนะแนวโน้มการส่งบอลอยู่ที่ระดับ2นะครับแนวโน้มการยิงนะครับผมปรับไปที่3นะครับเพราะตอนแรกผมเคยปรับไว้ที่2นะครับคือ มันถามว่ามันยิงไกลไหมมันก็ยิงไกลนะครับ แต่ว่ามันก็จังหวะมันน้อยนะครับนะผมก็เลยปรับไปที่3นะครับ มันก็ดูสมดุลในทีมแล้วมันดูโอเคขึ้นนะครับผมนะ การคุมตำแหน่งนะครับ คืออิสระนะครับ อิสระเลยนะครับผม ตรงนี้ไม่ได้ปรับไม่ได้แก้นะครับ มาดูการตั้งรับกันบ้างนะครับ การตั้งรับนะครับก็คือกดดันอยู่ที่2นะครับ ระยะห่างอยู่ที่1นะครับ ความก้าวร้าว2นะครับ แนวกองหลังเป็นคุมพื้นที่นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนกองหลังก็แทบจะไม่ปรับเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปรับความก้าวร้าวเป็น3นะครับ มันจะเข้าบอลทีละ2คนนะมันทีมันแบบว่ามันมีช่องโหว่นะครับ ให้กับคู่ต่อสู้นะครับทำให้ตรงนี้นะครับจะทำให้คู่ต่อสู้นะครับ ได้ประตูไปนะผมก็เลยปรับไว้ที่2นะครับ เพราะว่าผมดูแล้วมันโอเคกับเทคนิคนี้นะครับ มันดูแล้วมันโอเคนะครับนะ แต่ถ้าเกิดว่าจังหวะเราแบบว่าเราโดนนำนะครับ แล้วเราอยากจะตามนะครับ ก็คือปรับไปที่ระดับ3ก็ได้นะ แล้วก็ เพิ่มระยะห่างเขาก็ได้นะครับ เป็น 2 ก็ได้นะครับนะเพื่อที่แบบว่านักเตะเราจะได้วิ่งหาช่องเยอะๆนะครับผมนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะดันกองหลังนะครับขึ้นไปสูงๆนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำนะเพราะว่าผมเจอบ่อยมากๆนะครับ คือช่วงแรกๆมันอาจจะชนะนะครับ แต่หลังๆมานะครับ คือมันโดนแทงบอลนะครับนะ คือจ่ายบอลทะลุช่องนะครับ กองหลังเราวิ่งตามไม่ทันนะครับนะอันนี้เป็นปัญหานะครับผมนะก็แนะนำว่า เอาเป็นว่านะครับ 2-1-2 นะครับ แนว ตั้งรับนะครับผมประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับเรื่องเทคนิคนะครับผมอ่ะ โอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับ ต้องร้านคุกกี้แลนด์ช็อปเท่านั้นนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช็อปเท่านั้นนะครับ ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอนนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่มีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยนะครับนะสำหรับเทคนิค แผน 433 Attack นะครับผมนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ขอบพระคุณมากๆครับ